บรรยากาศยามมื้อเช้า อยู่ทะเลเวกิสเด้อค่ะพี่น้อง มื้อนี้อากาศดี หวังว่าฝนคงไม่ตกนะคะ มีเรือ มาหยังน้อ นก เสียงนกเสียงกา ฝั่งพุ้น เอาโตบานทางด่วน มอเตอร์เวย์ นี่เรือมาแล้ว ก่อสร้างเทิงภูเขา สร้างบ้าน ขนส่งทางเรือเด้อค่ะ จากลูแซนมา แดดส่องตา น้ำเลิกค่ะ สู้กับแสงแดด ท่าเรือ อยู่เวกิสเด้อค่ะพี่น้อง Switzerland